สำหรับผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษาโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะด้วยการผ่าตัด ฉายรังสีหรือเคมีบำบัด ล้วนแล้วแต่ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานสุขภาพ ภูมิคุ้มกัน คุณภาพและปริมาณของเม็ดเลือดต่างๆ ทั้งก่อนและหลังการรักษา เพื่อให้การรักษานั้นเป็นไปอย่างราบรื่น และลดผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นระหว่างการรักษา อีกทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้ป่วยแข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน มะเร็งเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายอ่อนแอเป็นหลัก จัดอยู่ในกลุ่มโรคพร่องพลัง การทำงานของอวัยวะต่างๆอ่อนแอลง เลือดและพลังลมปราณพร่อง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ จึงส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เป็นปัจจัยก่อมะเร็ง จนก่อตัวเป็นมะเร็งในที่สุด การรักษาโดยเคมีบำบัดหรือฉายรังสีนั้นจะทำลายสารน้ำ สารหญิง คุณภาพและปริมาณของเม็ดเลือด และทำลายพลังลมปราณ ทำให้ร่างกายเสียสมดุลจนเกิดผลข้างเคียงต่างๆตามมา ผู้ป่วยจึงมักจะอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ปากแห้งคอแห้ง ไม่มีเรี่ยวแรง นอนหลับไม่ดี ภูมิคุ้มกันต่ำ รวมทั้งค่าเม็ดเลือดต่างๆต่ำผิดปกติ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้ารับการรักษาให้ครบคอร์ส แนวทางในการดูแลรักษาผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษาโรคมะเร็ง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเน้นหนักในการปรับสมดุลร่างกาย เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงเลือดและพลังลมปราณ บำรุงหญิง และเสริมสร้างสารน้ำ จึงนิยมเลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น เพื่อบำรุงพลังลมปราณ บำรุงหญิง เสริมสร้างสารน้ำ ปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันแบบองค์รวม ปรับคุณภาพและปริมาณของเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดให้สมบูรณ์ ปรับปรุงการทำงานของลิมโฟไซต์ กระตุ้นการทำงานของกระบวนการฟาโกไซโทซิสในการกำจัดเซลล์ผิดปกติ ปกป้องไขกระดูก ต่อมหมวกไต และการทำงานของตับ ส่งเสริมการผลิตอินเตอร์ฟีรอนในการต้านไวรัส เพราะการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี และปรับสมดุลร่างกายโดยรวมเท่านั้น ถึงสามารถต้านทานการรุกรานของโรคร้าย และฟื้นฟูพื้นฐานสุขภาพที่ได้รับผลกระทบจากการรักษามะเร็งได้ดี ช่วยให้ผู้ป่วยแข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ เอินเวย์ห่วงใยและใส่ใจสุขภาพของคุณเสมอค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399